สวัสดีค่ะทุกคน ดิฉันนางสาวสิริยรักษ์ปัญญาภู รหัสนักศึกษา 630210052 ค่ะ วันนี้เรามีของเล่นใหม่มาแนะนำ เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถสร้างกิจกรรมได้อย่างสร้างสรรค์ เหมาะสำหรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษา ให้สนุกกับการวาดภาพระบายสี ส่งเสริมจินตนาการ ถือว่าเป็นเครื่องมือและสื่อในการเรียนรู้ได้เป็นอย่างดีค่ะ ก็คือแอปพลิเคชัน Quiver นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถเปิดกล้องส่องภาพ ระบายสี แล้วแสดงผลให้ภาพระบายสีนั้นๆนะคะ กลายเป็นตัวการ์ตูน AR ค่ะ ที่จะปรากฏสีสันต่างๆ ตามที่เราได้ระบายลงไปค่ะ และต่อจากนี้เราไปดูวิธีการใช้งานกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกให้ทุกคนเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Quiver ที่มีทั้งระบบปฏิบัติการ Android และ iOS ลงในอุปกรณ์ที่ทุกคนจะใช้งานกันได้เลยค่ะ เมื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเสร็จสิ้นแล้ว ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ quivervision.com เพื่อไปดาวน์โหลดแผ่นรูปภาพ แล้วปริ้นออกมาเป็นกระดาษให้นักเรียนระบายสี ซึ่งแผ่นรูปภาพเหล่านี้ก็จะมีทั้งฟรีและเสียค่าใช้จ่าย ซึ่งรูปภาพที่ฟรีก็มีอยู่จำนวนมากพอสำหรับการใช้จัดกิจกรรมต่างๆ ในการเรียนการสอนให้กับนักเรียนได้อย่างหลากหลายเลยค่ะ เมื่อระบายสีลงกระดาษเสร็จแล้ว ให้เปิดเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Quiver ก็จะเห็นสัญลักษณ์รูปผีเสื้อที่วงไว้ ให้กดเข้าไปที่ปุ่มนั้นได้เลยค่ะ แล้วนำมาส่องดูกระดาษที่ระบายสี ก็จะมองเห็นรูปภาพกลายเป็นตัวการ์ตูน AR ที่มีสีสันตามที่เราได้ระบายลงไปค่ะ และสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างน่ารัก อีกทั้งยังเป็นสิ่งที่ดึงดูดความสนใจสำหรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาได้เป็นอย่างดีอีกด้วยค่ะ
Brachiosaurus.
ต่อมานะคะเรามาดูข้อดีและข้อจำกัดของแอปพลิเคชันกันเลยค่ะ ข้อดีนะคะ 1. มีภาพเคลื่อนไหวเป็นตัวการ์ตูน AR ที่น่าสนใจ 2. นักเรียนสามารถระบายสีได้ด้วยตนเองเพื่อฝึกกล้ามเนื้อมือ ส่วนข้อจำกัดนะคะ 1. บางรูปภาพมีการเสียค่าใช้จ่าย 2. ต้องใช้รูปภาพจากเว็บไซต์ของ Quiver เพียงเท่านั้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะสำหรับแอปพลิเคชัน Quiver ที่สามารถเปลี่ยนรูปภาพระบายสีให้เป็นตัวการ์ตูน AR ของเล่นใหม่ในห้องเรียน ที่คุณครูสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน กระตุ้นความสนใจของผู้เรียนได้อย่างง่ายดายเลยค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันขอจบการนำเสนอแอปพลิเคชัน Quiver ไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ